สมาคมค้าทองคำและชมรมเพชรทองปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์โดยนายอนันต์บุญอาชาทองที่ปรึกษาคณะกรรมการสมาคมค้าทองคำในฐานะประธานชมรมเพชรทองปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดงานสัมมนาอัปเดตข่าวสารวงการทองคำ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นณโรงแรม โฟร์ ทู ซี The Chic Hotel อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนายจิตรเกษมนิโรธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์กล่าวให้การต้อนรับผู้ประกอบการร้านทองทั่วประเทศและกล่าวเปิดงาน สำหรับการจัดสัมมนาในครั้งนี้เน้นเนื้อหาเกี่ยวกับการอัปเดตกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับร้านทองโดยผู้ประกอบการค้าทองคำสามารถนำความรู้กฎหมายที่ได้รับไปปฏิบัติใช้ได้อย่างถูกต้องเพื่อธุรกิจค้าทองคำสามารถปรับตัวและป้องกันเหตุที่จะกระทบต่อผู้ประกอบการร้านทองคำได้ในอนาคต ด้านนายจิตติตั้งสิทธิภักดีนายกสมาคมค้าทองคำกล่าวว่าการจัดสัมมนาสัญจรในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกและเป็นพื้นที่นำร่องซึ่งหลังจากนี้สมาคมค้าทองคำก็จะมีการหมุนเวียนไปจัดในภูมิภาคอื่นๆต่อไปเพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์กับร้านทองทั่วประเทศและรับฟังข้อเสนอแนะเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมค้าทองคำของไทยให้เข้มแข็ง และด้านของนายอนันต์บุญอาชาทองที่ปรึกษาคณะกรรมการสมาคมค้าทองคำและประธานชมรมเพชรทองปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ ได้กล่าวถึงความสำคัญในการจัดสัมมนาครั้งนี้ ว่าการที่สมาคมค้าทองคำซึ่งเป็นองค์กรระดับประเทศเล็งเห็นความสำคัญโดยมีบทบาทในการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในการประกอบธุรกิจค้าทองคำ โดยการลงพื้นที่จัดสัมมนาให้ความรู้ซึ่งนับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในการสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการค้าทองคำไทยด้วยการส่งข้อมูลข่าวสารสำคัญให้ผู้ประกอบการได้รับทราบทำให้ผู้ประกอบการสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างรวดเร็ว
เนื่องจากปัจจุบันนี้มีกฎหมายเกี่ยวกับธุรกิจทองคำนี่มีมากมายหลายฉบับนะครับ โดยเฉพาะกฎหมายกบง ที่หลายๆคน นี่ก็ มาอาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นนี่ทางสมาคมนี่แลเห็นกฎหมายฉบับหลายๆอย่างนี่ คนทั่วไปอาจจะเข้าใจไม่ลึกซึ้งเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนี่คณะกรรมการจึงได้ปรึกษาหารือ ว่าจากงาน สัมมนาเพื่อให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการค้าทองคำนะครับโดยเที่ยวนี้เป็นครั้งแรกที่มาที่ นครสวรรค์ร่วมกับ คุณอานันท์ที่ชมรมธุรกิจนครสวรรค์และก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับแล้วก็เชิญผอ.ของสำนักงานปปง.แล้วก็ หน่วยงานคณะกรรมการที่ให้มากฎหมายให้ ให้ นักธุรกิจค้าทองคำจะได้รู้รายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อไปคิดว่าอาจจะ ขยายไปจังหวัดอื่นๆที่ให้ข้อมูลความรู้กับผู้ประกอบการทั่วประเทศนะครับ
แล้วแล้วภายภายในปีนี้นี่เรามีเรามี plan จัดครั้งต่อไปหรือยังครับหรือว่าเอ่อ
มีฮะ
ครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีมีต่อไปคงเริ่มที่นครสวรรค์ก่อนนะครับต่อไป
ครับอันนี้เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกนะครั้งต่อไปจะไปจังหวัดอื่นนะครับ
แล้วครั้งครั้งต่อไปเรามีแผนเนี่ย ไปจังหวัดอื่น
ครับครับ
เอ่อ เหมือนตอนนี้เราจัดคล้ายๆกลุ่มคลัสเตอร์ใช่ไหมว่าจัดครั้งนี้นครสวรรค์เนี่ยเรารวมประมาณกี่จังหวัดครับที่ที่ที่มา
เอ่อจังหวัดประเทศเอ่อจังหวัดใกล้เคียงก็ก็ก็มานะครับแต่วันนี้ผู้ร่วมเข้าสัมมนาก็คิดว่าประมาณร้อยกว่าสองร้อยท่านนะครับแล้วก็ขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับ
จังหวัดใกล้เคียง
เอ่อเพราะว่า อยากจะให้ความรู้แล้วก็มีเอ่อผอ.ของปปงมาอธิบายเรื่องข้อมูลและมีตอบ ให้คำถามด้วยนะครับ
ครับ
เพราะคิดว่า ทำให้ ทั่วทั่วไปผู้ประกอบการนี่เข้าใจกฎหมายปปงมากขึ้น ต่อไปคิดว่าคงสมาคมยังมีโครงการจะจัดอบรมร่วมกับปปงนะครับจะจัดอบรมพนักงานขายทั้งข้อกฎหมายต่างๆและจะมี พิธีอบรมและก็มอบประกาศนียบัตรให้นะครับที่เข้าร่วมอบรมนะครับที่ก็คงเร็วๆนี้นะครับภายในปีนี้คงจะทำนะครับ
คือคือตอนนี้เหมือนกับว่าตอนนี้เราให้ความรู้เฉพาะร้านทองหรือว่าเอเย่นต์คนที่จำหน่ายทองถูกต้องไหมครับแต่ตอนนี้เอ่อเนื่องจากตอนนี้ future gold หรือการเทรดทองเนี่ยมันมีความคนสนใจกันมาก
ครับ
แล้วเราจะมีให้ความรู้กับประชาชนทั่วไปไหมว่าเอ่อน่าจะเล่นแบบไหนที่ปลอดภัยเพราะตอนนี้มันก็มันก็จะมีอันตรายมากที่สำหรับคนที่ถ้าเผื่อเราไม่รู้ว่าอันนี้ร้านทองจริงไหมหรือว่าแพลตฟอร์มนี้ถูกต้องไหมเนี่ยเราเราเรามีแผนที่จะให้ความรู้ประชาชนทั่วไปไหมครับ
อ๋อก็ตอนนี้มีพวกมิจฉาชีพเยอะนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นนี่ผมว่าอยากจะ ฝากนักลงทุนที่จะลงทุน ยังไงก็หาร้านที่รู้จัก แล้วก็ โดยเฉพาะถ้าเป็นสมาชิกของสมาคมค้าทองคำยิ่งดีนะครับแล้วอย่างยังไงก็แล้วแต่เพราะว่ามีข่าวก็เกิดขึ้นมาบ่อยนะถูกหลอกลวงถูกต้มตุ๋นแล้วก็อ้างชื่อที่ร้านทองมีชื่อเสียง เพราะฉะนั้นนี่ผมว่า นักลงทุนจะต้องระมัดระวังมากขึ้นยังไงก็ต้องให้ร้านที่รู้จักนะครับแล้วโดยเฉพาะถ้าเป็นสมาชิกของสมาคมค้าทองคำจะแน่นอนถ้าไม่เข้าใจไม่รู้ก็อาจจะสอบสอบถามไปที่สมาคมค้าทองคำก็มีเว็บไซต์อยู่นะครับเพราะว่า สิ่งที่ เป็นข่าวนี่ออกมาเยอะๆเพราะว่าต้องระมัดระวังมากขึ้นนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีเยอะนะ